การยาของ เขาเขาเขาตอบชัดเจนว่า
รองอธิการบดีผู้อำนวยการ ฝ่ายกิจกรรม สาขาภาคใต้ตอนบนคณะผู้บริหารทุกท่านนะคะและก็แขกผู้มีเกียรติรวมทั้งสื่อมวลชนด้วยค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ดรรุ่งจิตนกเขานะคะ ได้รับการสนับคัดเลือกภายใต้ร่มเงาแปลงปางปาล์มน้ำมันนะคะ ก่อนที่จะ เล่าถึงความเป็นมาโครงการนะคะก็ขอนำเสนอนิดนึงว่าความเป็นมาว่าทำไมสจลวิทยาเขตชุมพร เขตอุดมศักดิ์ไร่นะคะที่เราได้ส่งเสริมสนับสนุนชุมชนกันมาอย่างยาวนานนะคะแต่วันนี้ก็ขอยกตัวอย่างในประเด็นของข้าวไร่นะคะเนื่องจากว่าเรามองว่ามันเป็นพืชทางเลือกนะคะที่เราสามารถส่งเสริมสนับสนุนมั่นคงทางอาหารแล้วก็ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์นะคะ ทีนี้ใน
นะครับ ซึ่ง MOU ฉบับนี้ก็ เป็นการดำเนินการต่อเนื่องนะครับเป็นฉบับที่สองนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนว่าด้วยบทบาทของธกสนะครับธกสเป็นธนาคารของ รัฐบาลนะครับถูกตั้งขึ้นมาตาม พระราชบัญญัติธนาคารเพื่อการ
อาจารย์ดรวสุ อุดมเพทายกุลค่ะเรียนเชิญค่ะ พระนามของรัชกาลที่สี่นั่นเองนะคะซึ่งทางท่านฝ่ายมานพจีนาไหมนะคะแล้วก็ท่านรองท่านผอนะคะจะเป็นผู้รับมอบนะคะ